นี่ครับซื้อปั๊ม Delton มาใหม่นะฮะปั๊มจุ่มนะปั๊มจุ่มปั๊มแช่1นิ้วของ Delton ได้ราคาพิเศษมาช่วง flash sale ราคาแค่700นะลองเช็คตะกร้านิดหนึ่งปกติเขาขายอยู่900มั้ง900กว่าบาทแล้วมันลดราคาเหลือ700ก็เลยสั่งเลยฮะยังไงเราต้องได้ใช้อยู่แล้วนะกดสั่งมาทันทีเลยนี่ฮะนี่เดี๋ยวให้ดูโอ้โห หน้าตาเขานี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ ปั๊มจุ่ม Delton นะครับนี่ฮะโอ้โห ปั๊มจุ่ม Delton ตัวนี้นะครับ450 วัตต์นะตัวนี้นะสเปคเขานะ450 วัตต์ 0.5 แรงสายไฟนี่ให้มายาว น่าจะ 5 เมตรได้นี่ฮะสายไฟให้มายาวนี่ฮะสายไฟเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วปั๊มเขาจะเป็นอย่างนี้ดูให้ดูงานนะฮะใครมองหาปั๊มจุ่มปั๊มแช่นะฮะใช้ในงานเกษตรใช้ในงานสูบน้ำนะฮะตัวนี้ท่อออกจะเป็น1 นิ้ว นี่ฮะโอ้โห อัตราส่งน้ำนะครับ110 ลิตรต่อนาทีนะครับเฮดอยู่ที่18 เมตรส่งสูงได้เป็น18 เมตรส่งไกลนี่น่าจะได้โอ้โห40-50 เมตรผมว่าส่งได้นะเพราะว่าเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วตัวนี้ก็น่าจะดีเพราะว่าเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นอยู่แล้วของ Delton ใครมองหาอยู่ช่วงนี้ flash sale เหลือ700กว่าบาทรีบกดนะไม่งั้นมันจะขึ้นไปเป็น900นะสั่งได้เลย